นี่ผมว่าแล้วเสือขาวว่ามันได้ละ
หนังสือพี่ส่งรายชื่อไปแล้วอ่ะ
ถ้าจะฮื้อออฟรถนี่ชมรมรถออกได้กะผมเซ็นฮื้อได้
พี่น้ำว่าอยู่
เชียงรายแอด ได้ก็ละสนอ
แต่พ อสวนี่เปิดเซ็นฮื้อ
มาคนละงาน วันนั้นมาไปห้าเหรียญมันไปถือเป็นวันนี้
อันนั้นไปครับไอ้นั่นเครื่อง
มันไปถือว่าเป็นวันปฏิบัติงาน
อ๋อ
แต่ถ้ามาเนี่ยมันเป็นวันปฏิบัติงานแล้วไอ้เก่งส่งไปแล้วล่ะ
ไอ้น้ำปลาไหนน้ำปลาไหน น้ำปลาไหนบอก
พี่น้าพี่ส่งไปสาวเหรอ
อันแรกส่งไปซาวอันรู้นี่เปิดเอากับไอ้เนี่ยทะเบียนรถอะ10
ซิม
เดี๋ยวส่งมาละซาวก็ส่งอ่ะ
ไอ้ที่รถเสียนี่เขาคาดออกซิมไง
เอาค่าติดตัวเจ๋งๆเลยซิมลาล่าเสือขาวซอนอ
พี่น้ำ
ตอนนี้แต่
ประธานมานี่นะ
เจ๋งแต่อันนี้เจ๋งแต่
เออ เจ๋งๆเลย
อีกเหรอ
ตองหก
งงไปล่ะ
แม็ก เออไผ่ลำเลยมีกับเขาเลยห้อยใต้นะ
อันนี้น่ากลัวแล้วนะ
เมาแล้วลุก
แน่เลยวะ
อันนี้สุดยอดละ
โอ้ตายเลยพี่เดินรถดับเองนะรถหมอจอนมดเดินกันนะแซงไปเลยสักกันอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้ที่เขามาวันนี้นะจะเป็นพวก นำรถเครื่องมือรถอาหารรถหมอ แล้วก็ไอ้ที่คนที่มาได้มาสำรวจเขาเนี่ยเป็นพวกพิษใต้
มันจะต้องนำรถเครื่องมือมาเหมือนกันนะ
ไอ้รถ ไอ้คนที่รถหมอนี่ก็เอารถไฟเอา
นำรถอาหารมาเหมือนกัน
รถหมอต้องรถเจ๋งๆหน่อยนะ
วันที่21อะมันไกล
ต้องเอามาต้องเอารถ
เนี่ย เกรดเออยู่แล้ว
เปิ้ลเอาฟอร์จูเนอร์ของเปิ้ลนั่งฟอร์จูเนอร์แค่เขาตัว
เจ๋งแล้ว
ก็มใจตอนเจ้านี่มันน้ำคือมือไงแหมกันหนึ่งดีต้องน้ำหมอเข้าอ่ะ
น้ำอะไร
มันน้ำหมอน้ำเครื่องมือน่ะโกมันต้องมีสองกันนะ
เจ้ามีสองคนอ่ะ อย่างผมเขานี่เขาสองเขาสามเนี่ยเขาเปลี่ยนกันน้ำไง
นำหน้าปีหลังอ่ะ
มันก็ต้องซีกัน
รถหมอมันจะไปก่อน
ตัวน้ำมานี่
รถเครื่องมือรถเครื่องมือแล้วก็
ผมน้ำเครื่องมือ
รถเครื่องมือไปก่อนแล้วรถ
รถหมอ
ตัวน้ำหมอ
หมอไปกำ
รถหมอ
ผมน้ำเครื่องมือ
เพราะว่ากูปีผมจ้าหมดไง
ผมน้ำเครื่องมือ
แม่นแม่น
ตัวน้ำหมอ
เพราะว่ารถเครื่องมือนี่เจ้าแจ้งมันก็ออกละแล้วก็หมอจะออก7 โมง
จะออก7 โมง
กินเพราะหมอต้องตื่นมากินข้าวก่อน
หัวเน่าก่อน
อุ่นเน่าแล้วก็ถึงออก มันต้องมีใจสามชุดอะรถอาหารหนึ่งชุดหนึ่งเหรอ
แม่รถนะ
ชุดสามอะ
รถอาหารต้องไปส่งกันหนึ่ง
รถอาหารตัวเอ็มชุดเหรออาหารหมออะ
อย่างน้อยก็ห้ากันอ่ะ
น้ำหน้า
วันหนึ่งอ่ะ
ตัวก้นน้ำหน้าตัวก้น
อย่างน้อย
พบกัน
มีห้ากันหกกันอยู่
แต่ถ้าไอ้รถอาหารนี่สามารถปล่อยมันปิกคนเดียวได้เพราะว่าเวลาไปถึงขั้นก็ปล่อยมันปิกคนเดียวแล้วมันปิกได้ไอ้ห่าไอ้ว่า
ปีละ ไอ้จู
ไอ้จู ปล่อยมันปิกคนเดียวได้
จู จู
ไอ้จู
จูจู
ไอ้จูดำอ่ะ
จูมันหู
ให้มันมาหรอกมันหูน่ะ มันเคยมาแล้วเนี่ย
อันอู้ง่ายๆหมายถึงว่ารถน้ำเขาจะต้องใจวันละสามกัน คนที่หูตางเนี่ย
เอาอีโกผมบอกเขาเลย งานนักนะ21
เอาไปดู
22 23
เฮ้ย22มานัก
เขาสองเขาสามผมของครับ
22 ห้วยชมพูนั่น3 นาทีใกล้
ก็แม่นไงแล้วก็
เสือขาวกันเนาะ
24 25จะไปข้อหนึ่ง24
แม่
25อยู่กับตี
24 25อยู่ที่เก่ารถมันต้องสตาร์ทอ่ะจอดอยู่
ผมมาวันติดพุ่นดิ
แต่นางงานที่นั่นเขาต้องมารวมกันน่ะ
ที่จันทร์ค้านอ่ะ
เออแบบ
ต้องคนมารวมกัน 21
ผมเสาร์อาทิตย์
21 22
น่าเสาร์ที่เขาสั่งกันเนาะ
22 23
21 22
เสียขามาวันไหนครับ
ต้องคนมาเคลียร์กันที่
23 ไอ้กับมูนี่เอามาเกียร์กันมา
เสาร์อาทิตย์อ่ะ
โอเคสู้กัน
ผมที่จันทร์ค้านเนาะ
สามกันอ่ะเขาครบแล้วอ่ะ
ประมาณได้3 วันอ่ะ ที่จันทร์ค้าน
ธนาคารต้องการ
แม็กมาทุกวันเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์มาเลย
เอาเลยป่ะเอาครบเลยป่ะ
มาได้
เดี๋ยวเฮ้อท่านรองมันออกใบลางานเฮ้อ
โอ้ผมบอกปีหน้าย่างผมตายแล้ว ตอนเล่นไหน
นี่เราหมู่คุณครูทั้งหลายนี่เรายังไงน่ะมาออกคนตัวน่ะ
กูเล่นบ่ได้กับชื่อได้ชื่อเดียวกับที่ไอ้เก่งส่งไปนะก้า
จะเอาของ วันที่ 21 เนี่ย
เจ้าพ่องก็กลัวล้อรุดว่ะ ผมอู้อย่างน้ำเล่าเลยนะยุบออกมา
มาทางนี้เร็ว
ปล่อยผมไปได้ไม่ได้อ่ะ
มันไม่ได้กินเหล้า
กะ
มันกินเหล้าแล้ว
แล้วลูกพี่มีอันบอกอ่ะ
แล้วลงไปนี่มันมีที่นั่งเย็นนี่
อันนี้ทำให้นะ
เลขไหลก่ะ หน้าอ่างมีก่อนเรามาจดครบที่นะ
ล่างเอาล่างรถเกินไม่สวยบ่
ไป
ไปเขียนไม่สวยปะ
ไปเดี๋ยวจะได้ไปส่งคนที่บ้านก่อนนะ
มี
นักกาแฟ
ไปเอาเขียนไม่สวยครับปะ
เป็นพวกร้านหมูกระทะอยู่เนี่ย
ไป
ฮะไอ้เหรอ
เดี๋ยวคุณครูมันจะไปร่วมงานหนูไป
ได้กะ
เดี๋ยวอีล่างแล้วนั่งอู้เลยครับวันที่ 21 อ่ะ
6 โมง
21 22 22 นี่มันตอนไหน 23 มาที่นะ
วันนี้วันส่งหมอนี่โกต้องมาละ
21 นี่
นอนคืนแล้วก็วันที่ 21 โกจะไปเอาประโดตัวเอง
เออท่านก็ยังส่งหมอผมมาแล้วเนี่ย
อย่าไปแย่แต่นั้น
ถ้าส่งหมอมา
เนี่ยเคี้ยวๆเนี่ยต้องมาหมดเนี่ย
แต่น้องไม่ได้มาน่ะมัน
ถ้าส่งหมอมาผมขึ้น
แล้วก็เสาร์อาทิตย์
น้องเสาร์อาทิตย์ได้
ตัวก็เอาห้วยชมพูไป
ไหนก็ได้
แล้วก็ปลาเกี๊ยะปลาเกี๊ยะคือไผไปก็ได้อะปลาเกี๊ยะเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ย
หมอโดกับขึ้นได้อยู่
เอาประโดมเสาเอ็น
แม่งานการสี่การวันที่มีสี่การวันเสาร์มีหรอซับหัว
ลาวันนะลาวันพุธ มีงาน
งานเนี่ยครับ
งานโรงเรียนนะครับ ตั้งเป็นเอากับพ่อสอบเรียนไปตัว
ไป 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 เอาไปนอกไป
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ออกซอยนี่